ดราม่าของกินมั่ง ดารุมะนะฮะร้านดารุมะหรือว่าในคอมเมนต์พิมพ์ว่าดารมอเพราะว่ากลัวโดนฟ้องกันนะครับ ไอ้คนมันทำผิดทำไม่ดีหรือว่า ทิ้งปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยไม่ควรจะไปผิดชื่อหรอกครับก็พูดไปเลยว่าร้านดารุมะนะครับถ้าจะมาฟ้องก็จะได้ฟ้องกลับครับจะได้เอาเงินมาใช้ด้วย เพราะตอนนี้ ปิดทั้งเพจปิดทั้งร้าน เป็นที่หวั่นใจของคนที่ซื้อ กิ๊ฟวอยเชอร์นะครับ มาก คือมันเป็นวิธีเขาเรียกว่าเอาเงินมาก่อน ขาย กิ๊ฟวอยเชอร์ในราคาที่แบบถูกกว่าหน้าร้านหรืออะไรประมาณนี้การตลาดพวกนี้คือเอาเงินมาก่อนเอาเงินลูกค้ามาก่อนแต่ลูกค้าจะไปกินเมื่อไหร่ไม่รู้ซึ่ง ด้วยความที่ร้าน เริ่มมีชื่อแล้วก็สาขาเริ่มเยอะนะครับมีทั่วประเทศ ก็มีความน่าเชื่อถือการขาย กิ๊ฟวอยเชอร์ก็ไม่ยากคนก็ไปซื้อเก็บกันห้าใบบ้างสิบใบบ้างนะครับเงินมันก็หมุนอยู่ตรงนั้นเอาไปกองไว้เรียบร้อย อาจจะเป็นเพราะว่าปรากฏการณ์ น้ำมันขึ้น อาหารก็เลยขึ้นการคำนวณวัตถุดิบก็เลยผิดพลาดนะครับ มันปลาส้มหรือว่าแซลมอนที่คนชอบกินผมก็ชอบนะครับพี่พี่กูก็ชอบ เลยรู้สึกว่าไม่คุ้มแล้ว แต่การไม่คุ้มต้องทำยังไง ต้องไปปรับส่วนไหนต้อง ไปลดจำนวนพนักงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายไปเพิ่มในการซื้อแซลมอนเพิ่มขึ้นไหมเพราะคนตั้งใจมากินปลาส้มหรือว่าแซลมอนกัน ปรากฏว่าใช้วิธีแบบ หนีเลยอะปิด ปิดเพจก่อนแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าร้านก็ปิด คนก็ ตายห่าเหมือน เหมือนเงินบาท เชี่ยเงินบาทไม่อยากจะพูดคำนี้เลย คือตอนนี้เงินเขาเรียกว่าอะไรอะเงินเฟ้อเหรอคือค่าเงินมัน ค่าเงินมันแข็งปะเออค่าเงินมันแข็งใช่ไหม ไม่รู้แข็งหรืออ่อนไม่รู้อะที่มีตังค์อยู่ร้อยนึงแต่ซื้ออะไรได้ไม่เยอะแล้วอะซึ่งมันก็จริงแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าข้าวเนี่ยเพิ่งสั่งมาเนี่ย ข้าวไข่เจียว บวกค่าส่งแก๊ปด้วย หกสิบบาท เหลือสี่สิบบาทซื้อน้ำเปล่าด้วยขวดซื้อเป๊ปซี่ด้วยขวด ร้านดัง ในห้างก็ยังมาทำลูกค้าอีกนะครับมันจะเป็นผลต่อเนื่องลูกโซ่ไปสำหรับร้านต่อไปในอนาคตที่จะเอาการตลาดแบบ gift voucher คือการตลาดแบบ gift voucher ไม่ผิดหรอกในการที่จะขาย gift voucher ไปก่อนลูกค้าก็ได้ ของในราคาที่ลดลงมาแล้วก็ไปกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าร้านจะปิดไหมซึ่งมันน้อยแหละมันเพิ่งมาเกิดกับดารุมะนี่แหละอืมคาดว่าคงคงไม่น่ากลับมากลับมายากมากครับอืมตอนนี้ตามหา ซี อี โอ ให้เจอก่อนว่าตัดสินใจอะไรอย่างนั้นทำไมแก้ปัญหาแบบนั้นและไม่ออกมาแถลงข่าวไม่ออกมาบอกไม่ออกมาพูดไม่ออกมาโต้เถียงอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้ผู้คนลูกค้ารวมทั้งกูด้วยคิดไปเองครับก็เลยมาทำคอนเทนต์ว่าดราม่าปลาส้มดราม่าบุฟเฟ่ gift voucher กู ร้านกูอยู่ไหนไม่ใช่ช้างอยู่ไหนนะร้านอยู่ไหนเพจอยู่ไหนเพจปิดไปแล้วเพจไม่ให้บินปิดเองนะครับไม่ได้แล้วนะครับสื่อสารอะไรไม่ได้แล้วร้านก็ หลายร้านก็หลายสาขาก็ไม่ได้เปิดโทรไปก็ไม่มีใครรับอืม ก็เก็บ กิ๊ฟวอยเชอร์ไว้เป็นที่ระลึกครับครั้งหนึ่ง มีร้านชื่อนี้ ทนพิษเศรษฐกิจไม่ไหวนะครับจากการบริหารของ รัฐบาล ประเทศเราอืมไปการเมืองได้ด้วย <laughs> เก่งว่ะ ไอคนฟังเก่งว่ะไอสัตว์ขอบใจมากซื้อเสื้อด้วย สวัสดีครับ